เขาแน่ใจแล้วว่าเขารักคุณ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย The Fool พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมเด็กถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แฮงแมนพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อัศวินถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟแปดดาบ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ เป็นคนที่คิดนอกกรอบคิดไม่เหมือนใคร มีอิสระในตัวเอง กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ ชอบความท้าทาย ชอบความแปลกใหม่ เป็นคนหัวสมัยใหม่ เป็นคนที่ พร้อมที่จะลงมือทำ เป็นสายปฏิบัติเลยนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยรออะไรสักเท่าไหร่ อยากทำทำ อยากไปไหนไป มีแนวคิดที่ไม่เหมือนใคร มีความคิดที่แตกต่างแปลกใหม่ เป็นคนเครียด เป็นคนกดดัน ชอบทำอะไรให้ออกมาดีๆ หรือว่าออกมาเพอร์เฟกต์นั่นเองนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ เป็นคนโสด โสดไม่สนิท โสดรอคอยใครสักคน โสดลืมใครไม่ได้ โสดคาราคาซังนะคะ โสดมีความไม่แน่ใจ มีความไม่แน่นอน มีความไม่ชัดเจน แล้วคำตอบในความสัมพันธ์ในความไม่แน่นอนไม่แน่ใจนี้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณ คุณรอคอยคำตอบจากเขาอยู่ คนที่อยู่ในใจของคุณนั่นเองนะคะ อยากจะมีอิสระ อยากจะหลุดพ้นจากสถานการณ์นี้เหมือนกัน แต่รักเขามาก ตัดใจจากเขาไม่ได้นะคะ หากว่าตรงกับพลังงานของคุณ เรามาดูกันต่อนะคะว่าคนที่เขาแพ้ใจให้กับคุณแล้วนะคะ แน่ใจแล้วว่าเขารักคุณ เขาคือใครนะคะ คนที่แน่ใจแล้วนะคะว่าเขารักคุณเต็มหัวใจแล้วเขาคือใครนะคะ เดทนะคะ คนราศีพิจิก 6 เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภ กันย์ Temperance พลังงานของคนราศีธนู Justice นะคะ คนราศีตุล 2 ถ้วย คนธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน ราศีธนู ราศีตุลนะคะ มีปัญหา มีประเด็นกันอยู่แล้วกับคนคนนี้นะคะ มีการทะเลาะ มีการเลิกรา มีความไม่เข้าใจนะคะ เป็นคนดุ เป็นคนเด็ดขาด กล้าตัดสินใจ เป็นคนที่มีความยุติธรรมนะคะ ความรักระหว่างคุณกับเขาดีมากๆ แต่อาจจะไม่มีสถานะ หรือความรักดีแต่สิ่งที่มีปัญหา มีประเด็นกันอยู่ ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้ ความรักไปต่อไม่ได้นะคะ บางคู่ก็อาจจะเป็นรักไม่ชัดเจน คุณรอคอยเขา แต่เขา ไม่กล้าที่จะรับปาก หรืออาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะ มีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ไปต่อกันไม่ได้ ปัญหาประเด็นนั้นค่อนข้างใหญ่หรืออาจจะเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างสำคัญมากๆ บางทีปัญหาอาจจะเกิดจากคุณทั้งคู่ แต่บางทีอาจจะเกิดจากความหูเบา การเชื่อคนอื่นมากกว่าที่เชื่อคุณก็ได้เช่นกันนะคะ เลยทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้ หากเป็นความรักที่คบหากันแล้ว เป็นแฟนกันแล้ว เป็นคนรักกันแล้ว เกิดจากรักที่ห่างไกลหรือเป็นปัญหาสะสมที่เกิดขึ้นมายาวนาน แล้วหาทางออกไม่ได้ แก้ไขไม่ได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงมาแน่ใจเอาตอนนี้นะคะว่าเขารักคุณนะคะ อะไรที่ทำให้เขาเพิ่งแน่ใจว่าเขารักคุณนะคะ สามไม้นะคะ ลืมไม่ได้ตัดใจไม่ลง เฝ้ามองเฝ้าคอยอยู่ห่างๆ ยังคงเป็นห่วง ยังคงอะไรอาวรณ์ ยังคงคิดถึง อยาก return อยากย้อนกลับมาจำได้แต่เรื่องราวดีๆ การดูแล การใส่ใจ การมีกันและกันความสุข รอยยิ้มเสียงหัวเราะที่เคยมีร่วมกันนะคะ ความเด็ดขาด ความจริงจัง ความตั้งใจ ความชัดเจนนะคะ ความรู้สึกที่ชัดเจนในหัวใจในความรู้สึกของเขานั่นเองนะคะปัญหาประเด็นความไม่เข้าใจการทะเลาะกันก่อนหน้านี้นะคะ The Chariot นะคะ ไม่ได้ใหญ่เกินกว่าที่จะสามารถแก้ไขปรับปรุงปรับใจปรับความสัมพันธ์กันได้นั่นเอง ปัญหาที่ดูว่าใหญ่มากๆก่อนหน้านี้จนทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้ มีความคาราคาซังทำให้เครียดกังวลเหมือนกับถึงทางตันความรักไปต่อไม่ได้แล้วจะต้องจบความสัมพันธ์แค่นี้นะคะ พอได้เลิกลาพอได้ถอยสเต็ปออกมาพอได้คิดได้ทบทวนได้อยู่กับตัวเอง กลับกลายเป็นแน่ใจหรือว่ารู้ใจตัวเองนะคะ ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้ใหญ่เกินกว่าความรักความคิดถึงที่มีให้ต่อกันที่เขามีให้ต่อคุณนั่นเองนะคะ พร้อมจะแก้ไข พร้อมจะปรับปรุง พร้อมจะสู้ ก่อนหน้านี้ไม่พร้อมจะสู้ รู้สึกเหมือนชีวิตถึงทางตันนะคะ รู้สึกผิด รู้สึกขอโทษที่ความรักไปต่อไม่ได้ ความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้นะคะ จนต้องจบความสัมพันธ์หรือว่าเลิกลาจากกันไป หรือสานสัมพันธ์กันต่อไม่ได้ พอไม่มีกันและกันกลับกลายเป็น มองออกมองทะลุหรือเข้าใจว่าปัญหาที่เกิดขึ้นแค่สู้ไปด้วยกัน หรือว่าแค่ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็สามารถผ่านพ้นหรือแค่ยอมรับในความแตกต่างของกันและกันนั่นเองนะคะ คนที่ห่างไกลจากคุณ คนที่มีปัญหามีประเด็น คนที่คิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ใหญ่มากๆ ใหญ่จนไม่สามารถจะไปต่อกันได้ จึงเลือกที่จะห่างจากการเลือกที่จะเลิกลาจากกัน เขาคือคนที่ตอนนี้มองออกมองทะลุเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้ใหญ่เกินกว่าความรักความคิดถึงที่มีให้ต่อคุณนั่นเอง เขาจึงแน่ใจตัวเองแล้วนะคะว่าเขารักคุณมากมากมายขนาดไหน รักแบบขาดไม่ได้ รักแบบจะต้องกลับมานั่นเองนะคะ